อ่าชายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ มาด้วยหายใจเหนื่อยขณะพักแล้วก็ออกแรงเนาะ หายใจลำบากขณะนอนนะอ่าก็คือเหนื่อยมี dyspnea แล้วเนาะ แล้วก็ dyspnea อ่า orthopnea เนาะ แล้วก็มี orthopnea กังวลว่า แล้วก็ตื่นขึ้นมาสำลักบ่อย เป็นอยู่หลายอาทิตย์ แล้วก็อาการแย่ลง หก เดือนก่อนเนาะ มีอาการหัวใจขาดเลือด แล้วก็หายเป็น แล้วก็รักษาจนหายดีแล้วเนาะ มีประวัติไขมันในเลือดสูง กินยาทวัตอยู่ อ่า อุณหภูมิปกติ ภาวะปกติ อาร์ อาร์ ปกติ บี พี ปกติ ตรวจร่างกายก็ normal ค่ะ แต่ว่าพบว่ามี crackle both lung และเนาะ แล้วก็ echo เจอว่า left ventricular ejection fraction สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่ายาที่เหมาะสมในการรักษาคืออะไร ก่อนอื่นก็ดูเหมือนจะมีเริ่มมี heart fail เล็กๆแล้วเนาะ มีเหนื่อยเนาะ หายใจลำบากนอนลำบากอีก ตื่นขึ้นมาแบบสำลักหรือมาหอบเนี่ยอ่าฮะ แล้วก็ปอดก็เริ่มเปียกแล้วเนาะ มองบอกว่าคนไข้อาจจะมีอะไรกับมีอาการของ left side heart failure เบื้องต้น อ่าอาจจะอาการอาจจะยังไม่รุนแรงมากเนาะ รวมกับนี่ ejection fraction ก็ลดลงแล้วถามว่าอะไรจะเสริมไนอาซินตัวนี้เป็นยังไงไนอาซินคืออะไร เป็นยาที่ควบคุมพวกไขมันเนาะ เออ ควบคุมไขมันไขมันที่จะมีส่วนมาช่วยจริงจริงๆจำเป็นต้องกินในคนที่มีโอกาสที่จะเป็น เอ็น ไอ เนาะอ่าแต่ว่าพอดีว่าคนไข้เขาก็กิน atorvastatin แล้วเนาะ ก็ไม่ได้บ่งบ่งบอกหรือแจ้งเราว่าเออไอยาตัว atorvastatin มันคุมไม่ได้หรือยังไง เพราะนั้นไนอาซินข้อนี้ก็ยังไม่จำเป็นเนาะ มาดู captopril กับ verapamil เนาะ captopril กับ verapamil เป็นยาลดความดันทั้งคู่เลย ใช่ไหมคะ ตัว verapamil เนี่ยเป็น เป็นอะไรนะ เป็น non dihydropyridine เนาะ calcium channel blocker นะคะ ที่เป็นลดลดลดเอ่อ systemic vascular resistance เนาะ ลด บี พี นะ แต่ว่าตัว verapamil เนี่ยไม่นิยมนะ ใช้ในผู้ป่วยที่มี congestive heart failure เนาะ เออ หรือว่ามี reduced ejection fraction เนาะ เพราะมันเป็นยิ่งทำให้แบบว่า บี พี drop เนาะ แล้วก็มันเกิด negative inotropic effect อะนะ บีบแล้วหัวใจก็บีบตัวได้ไม่ดีด้วย อืม ส่วน levofloxacin เนี่ย อืม เป็นกลุ่ม antibiotic กลุ่ม quinolone อ่า ใช้ treat gram positive อืม เนาะ แล้วก็ gram negative ด้วยบางตัว gram negative บางตัวนะคะ อ่า เพราะนั้นอ่ะ คนไข้น่าจะมีเรื่องของการติดเชื้อเนาะ เรื่องของแบบปอดติดเชื้อ pneumonia ฟิล์มก็น่าจะเปิดๆมาเนาะ ถึงจะใช้ตัวพวก antibiotic ตัวนี้เข้ามาช่วยดังนั้น ตัวที่น่าจะเข้าเขาที่สุดก็คือตัว captopril เนาะ ไอตัว captopril มันเป็น เอ ซี ไอ เขาบอกว่า เอ ซี ไอ อ่ะมันช่วย เอ ซี ไอ อ่ะมันมันช่วยอ่ามัน recommend ว่าเหมาะกับคนที่ มีความดันสูงช่วยลดความดันใช่ไหม แล้วก็พวก reduce ejection fraction อะไรอย่างนี้ หรือคนที่เสี่ยง เเป็น heart fail นะคะ เพราะนั้นก็ข้อที่ตอบถูกต้องก็คือ captopril นั่นเอง